ต่อมาก็คุณพ่อ
ว่าเบิ้ง
นายก
เบิ้งเดียวย่านมันหักเนาะ
คำโต
มันเดียวเดียวนะว่าปากที่ว่า
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านติ้ว
โอ้ซาดมาจองแล้วตี
เบิ้งนี้
ฮะมาจองแล้วตี
เออมีแต่แค่ไทยบ้านอยู่ข้างทำเป็น
ปาด <laughs>
ไม่นานรถก็
โอ้โหโห
ต้นของนักนี่เห็นอย่างเนี้ย
แม่นว่าติดอ่ะ ปาด
มันมาล้อหมู
รถออกนี่เรียบร้อยแล้ววะเนี่ย
ได้ประมาณปู่ชาติดีเบิ้งขวาเดี๋ยวเดี๋ยว ขับหน้าขวามาปู่ชาติ
เลขหนึ่งเป็นเลขฝาที่ที่เราทำดี เออตอนแรกเจ้าภาพตรงนี้เจ้าภาพ
โอเคครับคืนนี้นะครับเสียงอีสานนะครับที่วัดศรีภูมิบ้านติ้วนะครับก็ตอนนี้กำลัง
ก็เป็นเลขสามกว่าตอน
ตั้งเวทีนะครับ
ไม่แน่พูดไปพูดมา
แต่ทีมงานเสียงอีสานก็มาแล้วนะครับอยู่ที่เอ่อ ที่โรงเรียน
ผู้นำชุมชน
อ่าอ่าอะไรนะ
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นโดยท่านนายอำเภอหล่มสัก
อยู่ที่โรงเรียนนะครับอยู่ที่โรงเรียน
ตลอดจนถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการประจำ
ชุมชนบ้านติ้วนะครับก็ นี่ก็จะเป็นทีมงานตั้งเวทีนะครับ
งานนะครับ ถ้าบัดนี้ได้เวลาสมควรจะได้เข้าสู่พิธีการของการบวงสรวง
ทีมงานแดนเซอร์หรือว่าทีมงาน คณะหมอลำนะครับก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับชุมชนบ้านติ้วนะครับ
อาจารย์เครื่องไฟไทย ก่อน
อุบลสายัน
คณะกรรมการจุดเทียนชนวนเทียน
ซาว
ลำดับต่อไปเจริญพร ขอไปครับกราบนิมนต์อาจารย์พระมหาภาคภูมิวัดธาตุ
นะครับคนมาเตรียมจอง หน้าห้านนะครับหรือว่าหน้าเวทีนะครับ เวทีนกน้อยอุไรพรนะครับ
สาธุ สาธุจุดหมดเลยแม่จ๋าจุดหมดเลย สาธุสาธุอธิษฐานจ้า
นี่เห็นอย่างรออยู่ติครับเนี่ย รอที่
ติดแล้วดับไม่เป็นไรเป็นธรรมดา สาธุลำดับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระครูกิติพัชรธรรมลงค์เจ้าวาดวัดไร่ตาพุทธเจ้าคณะตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินในช่วงพิธีการบวงสรวงขอกราบนิมนต์ครับ
มหาฤกษ์มงคลได้บังเกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่ที่เราท่านทั้งหลายได้มีจิตใจน้อมใส่ในกองการกุศลผลแห่งการปฏิบัติก็ย่อมเกิดก็ย่อมบังเกิดขึ้นเป็นกระแจจุนเจิมเสริมส่งบารมีเราท่านทั้งหลายบัดนี้เราท่านทั้งหลายอยู่ในความงามอันยิ่งใหญ่ของจิตเรายกจิตของเราให้สูงกว่าคนทั่วไปให้จิตของเรานั้นเป็นมนุษย์ให้สูงสุดไปถึงเทพองค์เทพองค์พรหม ให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งอบายได้ก้าวเข้าสู่แดนแห่งพระนิพพานวันนี้เป็นบุญใหญ่ของเราแล้วที่จะได้ได้ร่วมกันเททองหล่อองค์พระเจ้าใหญ่หลักธรรมการได้สร้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานเหนือเกล้าเหนือเกศาณพื้นแผ่นดินแห่งใดเท่ากับว่าเรากำลังได้น้อมกายและจิตของเราอัญเชิญพระพุทธองค์มาไว้ณเบื้องหน้าของเราบัดนี้กายของทุกท่านสำรวมดีแล้วแม้จะไม่ได้เปล่งวาจาสมาทานสิ่งใดแต่กายและวาจาของท่านทั้งหลายในขณะนี้ปกติงามล้ำศีลห้าของท่านสมบูรณ์เพียบพร้อมน้อมใจของเราท่านบัดนี้เข้าสู่กระแสแห่งบุญและกุศลเราจะร่วมจิตกันนอบน้อมบูชาองค์พระรัตนตรัยเพื่อเป็นมงคลชัยให้แก่เราทุกคนทุกท่านพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย ปัจเจกพุทธบูชา มหาข้าพเจ้าบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ ธัมมังปูเชมิ ข้าพเจ้าบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะ กายวาจาพร้อมแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่าเราท่านทั้งหลายได้สั่งสมบำเพ็ญบุญมาตั้งแต่อดีตชาตินับชาติกันไม่ถ้วนจำกันไม่ได้ว่าเราเกิดมาเป็นใครบ้างได้ทำกับอกุศลกรรมหรือกุศลกรรมต่อใครในแผ่นดินใดในชาติใดภพใดบัดนี้เราท่านทั้งหลายจะนั่งตั้งจิตและน้อมใจขอขมากรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่อคุณบิดามารดาต่อท่านผู้มีพระคุณหรือต่อแม้สรรพสัตว์ทั้งปวงที่เราได้ร่วมชาติร่วมเกิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอทุกคนจงตั้งจิตและน้อมใจกล่าวเสียงดังว่าตามด้วยใจพร้อมน้อมกายและวาจาของเรารู้สึกสำนึกผิดจริงๆในสิ่งที่เราได้กระทำพลั้งพลาดผิดไปให้ใจของเราได้น้อมรับรู้ถึงการทำผิดให้จิตของเราขอขมาโดยแท้อย่าเพียงแค่ขอขมาและอโหสิกรรมกันเพียงแค่เอ่ยวาจาแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่จะบอกเราได้ว่ากรรมที่เรากระทำไว้ เป็นผลร้ายหรือผลดีต่อเราขอท่านทั้งหลายจงมุ่งมั่นสร้างแต่กุศลกรรมกรรมอันจะก่อเกิดกำเนิดแต่ทางบุญคือการสร้างความดีขอทุกท่านจงตั้งจิตและน้อมใจเอ่ยนามตัวเรา ข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเราพระครูกิติพัชรธรรมโต เคยประมาทพลาดพลั้ง รู้ล่วงเกินเพียงน้อยนิดต่อพระรัตนตรัยทั้งหลายรวมทั้งต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทั่วฟ้าทั่วดิน ทั้งสิบหกชั้นฟ้า ห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล กรรมใดๆก็ตามตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงปัจจุบันวันนี้ ทั้งกรรมที่เจตนา ไม่เจตนาทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่สมควรและไม่สมควร ที่ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ กรรมขอการงดโทษ ขอการปลดโทษ ขอการเว้นโทษ ขอถอดถอนเวรกรรม ถอนคำสัตย์ ถอนคำสัญญา ถอนมนตราอาถรรพ์ และกรรมทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อให้เป็นอิสระ ขาดจากกันด้วยดี ตั้งแต่บัดนี้ พุทโธอโหสิ ธัมโมอโหสิ สังโฆอโหสิ นับตั้งแต่บัดนี้ วันนี้เป็นต้นไป อาฆาตอย่าได้พยาบาทจองเวร อย่าได้ผูกมัด ร้อยรัดซึ่งกันและกัน จงมีแต่ความสุขกาย สบายใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ไป ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อันหนึ่งกับใดๆก็ตาม ที่ใครๆได้เคยทำร้าย ทำลาย หรือทำสิ่งไม่สมควร กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยกโทษ ให้เป็นอภัย ทางที่ดีงาม ตั้งแต่บัดนี้ เคราะห์วันขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้หาย ขอจิตข้าพเจ้านี้เปรมปรีประโม มโนสารจำนงแห่งกษัตริย์หติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกทางท้าวไทยเทเวศทั่วทิศา ขอน้อมกายอภิวาทวันทา องค์พระสัมมาสัมโพธิญาณ นอบน้อมนมัสการ พระธรรมคำสั่งสอนเป็นยอดยิ่งมิ่งมหามงคลจะดับทุกข์ให้สิ้นโศกเข้าสู่สิวโม นิพพานเมือง ขอน้อมเสียนนมัสการ พระสงฆ์องค์อริยะผู้ชำระจิตให้ผ่องใส ห่างไกลจากกิเลสอันเป็นเครื่องเขตกาล ซึ่งการสร้างกุศลผลเป็นมงคลชัยขออัญเชิญเทพไทยเทวา จงมาสโมสรประสานกันในวันนี้ทั้งพระพระที่ประทับข้าพเจ้านอนรับขอถวายพร ขออัญเชิญองค์เทพยดาเจ้าผู้มีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เสด็จประทับให้คอมเขตทันทสีทองรอองค์พระเจ้าพระเจ้าใหญ่หลักคำขอบารมี หนุนนำคำจุนให้เกื้อกูลอุดหนุนให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเพิ่มพูน สวัสดีมงคลชัย วันทิตวาสุขนาทางพุทธันจะธรรมัน สัมมายะวันทติมนัสสิตวาอิสีสิทธิโรกนาถังอนุตตรังอิสีจะพันธนังสัตราอหังวันทามิตังองค์การพินทุนาขังอุปนังพรหมาสหัสบดีนามังอาทิกัปเปสุอาคโตปัญจปตุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิกัมมังพระวันตุเม ขอย อน วอนไหวทั้งสายศาสดา พระสัมมาสัมพุทธองค์ ผู้ทรงญาณ พระทรงมี พาสัตว์ข้ามสงสาร เหมือนแสงสว่าง นำทาง พ้นผ่านทุกข์สุขสบายขอไหว้พระธรรม คำสั่งสอน สอนนิกรชน สอนให้มีศีลธรรม ประจำจิตอย่า
ขออนุญาตตอนนี้นางรำของโรงเรียนติ้ววิทยาคมเตรียมความพร้อมเลยนะ
อ่ะคุณแม่ จ้ะ มาได้ มาได้ เอาก็นิมนต์ไป ทั่วงานเลย พุทธังใจครับทั่วบริเวณงานเลยก็ได้ครับ พุทธังบังเกิดเปิดโลกธรรมังบังเกิดเปิดโลกสังฆังบังเกิดเปิดโลกคุณบิดามารดามาบังเกิดเปิดโลกคุณครูอุปัชฌาย์มาบังเกิดเปิดโลกสัพพะเทวาสัพพะพรหมาสัพพะมุนีมหาฤาษีเทวามาบังเกิดเปิดโลกพระแม่ธรณีเทวาพระภูมิเทวาพระชัยมงคลเทวาพระสยามเทวาจตุโลกบาลเทวาพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพ่อขุนผาเมืองพระแม่คงคาพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่นางกวักปู่สมเฝ้าทรัพย์ย่าสมเฝ้าทรัพย์พระนัก สองเจ็ดหนึ่งเศรษฐี หกแปดศูนย์ห้าก็เศรษฐี ลาเครื่องสังเวยสักการะด้วยกันขอสาธุอนุโมทนา